ค่ะและตอนนี้นะคะ เพื่อนๆพี่ๆท่านอื่นที่ไม่ใช่บัตร VIP นะคะ จะขอเชิญ ไปทางด้านสกายวอล์กหน้า MBK นะคะ เราจะไปถ่ายรูปร่วมกันที่นั่นอีกที่หนึ่งคือขอความกรุณาให้ความร่วมมือรีบไป เพราะว่าเดี๋ยวแสงจะหมด อาจจะไม่ได้ภาพที่สวยที่เราแบบอยากจะเก็บภาพประทับใจนะคะ ถ้ายังไงก็ ไปเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อย แล้วก็เดินตามทีมงานไปได้เลยนะคะ
ครับจะมีป้ายบอกนะครับผม
ค่ะ
ครับไปรอได้เลยเนาะเดี๋ยวศิลปินก็จะมาก็จะไปตามเราเนาะเราไปรอก่อนนะครับผมไปลองแสงไปอะไรรวมตัวกันก่อนนะครับผม
ค่ะและสำหรับบัตร VIP นะคะ ก็เตรียมตัวให้พร้อมเนาะจะได้ถ่ายรูปกับน้องการ เพราะว่าเราต้องกระชับเวลานิดนึง เพราะกลัวแสงจะไม่สวยตอนถ่ายรูปรวมหน้า MBK นะคะ
ครับผม บัตร VIP แถวที่หนึ่งครับผม
ค่ะ แถวที่1ค่ะเชิญ VIP ตั้งแถวได้เลยนะคะ
ตั้งแถวได้เลยครับผม
แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆแฟนคลับท่านอื่นที่ไม่ใช่